สวัสดีครับผมหมอพูนทวีนะครับเป็นกุมารแพทย์ผสมผสานแพทย์ฝังเข็มแพทย์จัดกระดูกนะครับ วันนี้เราคุยกันเรื่องของสืบเนื่องมาจากการใช้เลือดมาฉีดหน้านะครับเลือดปั่น ไปปั่นแล้วโอ้โหเลือดขุ่น นะครับบางทีนี่ดูดมาใน syringe นะครับ โอ้โหเห็นรอยมาเลยใน syringe นะครับเป็นไขมันขาวๆนะครับลอยกลิ้งไปกลิ้งมาไม่ใช่ฟองนะฮะ ไขมันเลย นะฮะไม่ต้องไปปั่นเลยครับขุ่นแน่ๆนะครับเลือด สืบเนื่องมาจากการที่ถ้าเรา ปั่นเลือดแล้วไปฉีดเนี่ยมันเหมือน เอาไขมันนะฉีดเข้าไปในหน้านะครับ ซึ่งเป็นไขมันที่ไม่ดีเท่าไหร่นะครับ จะถามว่ามีผลเสียอะไรไหมก็ไม่มีนะฮะมันก็เป็นไขมันไปอยู่ตามผิวหนังเราแล้วก็จะดูดซึมไปเองนะครับ ปัญหาคือไม่ควรมีนะครับเพื่อสุขภาพแข็งแรงขึ้นด้วยนะครับเป็นการสวยจากภายในสู่ภายนอก นะฮะ ที่ผมเจอบ่อยๆนะครับก็คือ เป็นจากการที่เรา ไปทานคาร์โบไฮเดรตชนิดเลว ร่วมกับไขมันชนิดเลวนะครับ ยกตัวอย่างนะฮะที่เจอบ่อยๆแล้วมีประสบการณ์ให้เห็นและเล่าสู่กันฟังนะครับ เรื่องของการทานหอยทอด นะครับแป้งนะครับน้ำมัน นะครับ ปรากฏว่าผมมาเจาะเลือดนะครับคุณน้าผมเองเจาะเลือดมาไปปั่น โอ้โหขุ่นมากๆเลยครับ มีใครจะทานหอยทอดตอนเช้าไหมฮะ คุณน้าผมเองนะครับเจาะเลือดปั่นมาจะฉีดหลังครับรักษาฝ้า แล้วก็ฉีดหน้าท้องโอ้โหเลือดขุ่นซะไม่มีฮะ ปรากฏลองถามไปถามมาปรากฏ ไปทานหอยทอดครับ ทานเป็นอาหารเช้านะครับไม่รู้ค้างคืนด้วยหรือเปล่านะค้างคืนนี่ยิ่งหนักเลย สารอนุมูลอิสระนี่เยอะมากนะครับไม่ควรทานนะครับของที่ผัดทอดแล้วค้างคืนนะครับ ถ้าเกิดให้ดีก็ควรจะเป็นน้ำมันหมูนะฮะหรือไม่ก็น้ำมันมะพร้าวสกัดร้อนที่ไม่ผ่านกระบวนการนะครับสำหรับทำอาหารถ้าหลีกเลี่ยงได้ก็คือหลีกเลี่ยงของผัดทอดนะครับผม ก็ต่อไปนะฮะเช่นทุเรียนครับ นะมีคนไข้มานะฮะที่คลินิกปรากฏโอ้โหไปปั่นมาจะฉีดหน้าเหมือนกันเลือดขุ่นครับ ถามกลับไปนะฮะบอกโอ้โห เพิ่งกินทุเรียนมา ทุเรียนนะครับเนี่ยทานเข้าไปเนี่ยขึ้นเลยครับทั้งคาร์โบไฮเดรตและไขมันเนี่ย ขุ่นเลย นะครับแล้วอยู่นานด้วยนะครับกว่าจะหายไปนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่จะ ฉีดหน้านะครับ อย่าไปกินทุเรียนนะครับเป็นของอร่อยของชอบบางคนนะฮะทานเป็นโอ้โหเป็นกิโลกิโลก็มีนะครับก็ระมัดระวังด้วยนะครับ แล้วก็อันนี้ตัวผมเองเลยนะครับ ทานอาหารเจครับไปซื้ออาหารเจโอ้โหของทอดอร่อย นะครับมันเยิ้มเลยฮะ คือ ก็ยังไงอ่ะก็ลองทานนะครับมันอร่อยไง ไหนๆก็นานทานมังสวิรัติแล้วเอาทานอาหารเจมั่ง ปรากฏว่าทานเข้าไปปั๊บนะฮะไปเจาะเลือดตรวจนะครับตอนเย็นทานเช้าไปเจาะเลือดตอนเย็น ไปปั่นมานะครับจะเอาไปเพิ่มคล้ายๆทาพวกแผลยุงกัดมดกัดแมลงสัตว์กัดต่อยหรืออะไรเนี่ยฮะ ปรากฏว่า ไอตัวซีรั่มนะครับหรือว่าตัวน้ำเหลืองเนี่ยโอ้โหขุ่นซะไม่มีเลยฮะ ถ้าเต็ม10นี่ให้ประมาณสัก4หรือ5ได้เลย โอ้โหขุ่นมากนะครับหลังจากนั้นเลิกเลย เลิกกินเลยครับอาหารที่แบบผัดทอดที่ทำจากน้ำมันพืชนะครับอาหารเจนะครับ ไม่ได้ว่าร้านไหนนะแต่ว่าถ้าเกิดว่าจะเปลี่ยนนะครับผมแนะนำน้ำมันมะพร้าวสกัดร้อน น้ำมันมะพร้าวนะที่ผ่านไม่ผ่านกระบวนการนะครับลองหาดูฮะ150ขึ้นไป นะครับไม่ใช่ร้อยต้นๆหรือว่าต่ำกว่า100นะครับอันนั้นผ่านกระบวนการนะครับ ทีนี้เนี่ย วิธีการที่จะทำให้เลือดมันใสขึ้นนะครับก็มีวิธี ที่ผม ได้เรียนรู้มาแล้วก็มีประสบการณ์นะครับก็คือเรื่องของการทำ IF ก็คือ intermittent fasting นะครับทานอาหาร น้อยลงนะครับ คือมื้อเดียวก็ได้นะครับแล้วยาวจนถึงเช้าอีกวันหนึ่งก็คือ 23/1 หรือหลังเที่ยงวันแล้วก็งดยาวนะครับจนถึงเช้าอีกวันหนึ่ง อันนี้ก็จะทำให้การเบิร์นไขมันมันใช้งานได้ดีขึ้น นะครับ อีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของการออกกำลังกายนะครับเป็นแบบ aerobic exercise หัวใจชีพจรสักเต้นสัก100ถึง120 ครั้งต่อนาที นะครับวันละประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะครับ อาทิตย์หนึ่งอย่างน้อยนะครับ2ครั้ง ต่ออาทิตย์นะครับก็จะช่วยเบิร์นพวกนี้ด้วยถ้าทำได้ทุกวันก็ดีนะครับถ้าเรารู้ตัวว่าเราไปทานมา ต่อไปก็คือเรื่องของการน้ำมันนะครับไขมันดีนะครับให้ทานเพิ่มขึ้นเช่นน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น วันหนึ่งก็ประมาณสัก2ช้อน2ช้อนแกงนะครับ แล้วก็น้ำมันงาขี้ม่อนนะครับ1ช้อนแกง ก็ทานแล้วมันก็จะเหมือนคล้ายๆล้างไขมันเลวออกไปนะครับอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ แล้วก็เรื่องของ คาร์โบไฮเดรตเลว ไขมันเลวก็ลดปริมาณลงนะครับหรือว่างดไปเลย ทำแค่นี้เองครับเดี๋ยวก็เลือดใสขึ้นนะฮะ น่าจะประมาณช้าหน่อยครับประมาณ 1-2 อาทิตย์นะครับถ้าคนไหนลองปฏิบัติดูแล้วนะครับแล้วได้ผลยังไงเนี่ยก็ลอง คอมเมนต์มาข้างล่างได้เลยนะครับ ใครจะสอบถามอะไรก็คอมเมนต์ข้างล่างได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ใครจะปรึกษาออนไลน์นะครับตรวจโรคออนไลน์เป็น Messenger Video Call เนี่ยก็เข้าไปในกลุ่มปิดนี้ลิงก์ข้างล่างนะครับก็มีรายละเอียดอยู่ในนั้นนะครับ ฝากแชร์ให้กับเพื่อนๆ คนที่คุณรักคนที่คุณรู้จักนะครับ เพื่อจะได้สุขภาพแข็งแรงขึ้นด้วยกันนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่ฟังจนจบคลิปนะครับ ส่วนคลิปต่อไปเราจะคุยกันเรื่องของ โรคกระเพาะอาหารนะครับ ทำทุกวิถีทางแล้วไม่หายนะครับโรคกระเพาะอาหาร คลิปหน้ามาคุยกัน วันนี้หมอพูนทวีไปก่อนนะครับ การรักษาโรคที่ดีที่สุดคือการป้องกันครับผม สวัสดีครับ